สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดวิวบน TikTok กันนะครับโดยเว็บ KMMTH นะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเปิดแท็บใหม่ออกมาแล้วก็พิมพ์ค้นหา KMMTH นะครับลิงก์เว็บไซต์ที่อยู่อันแรกเลยนะฮะกดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับกดที่สมัครสมาชิกทางด้านนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะฮะ เมื่อผมมีบัญชีอยู่แล้วนะฮะก็ย้อนลงมาเข้าชื่อเข้าใช้เลยนะครับเมื่อเพื่อนลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะฮะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับก็จะมีคำสั่งซื้อใหม่เติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็อยู่ในคำสั่งซื้อใหม่นะครับเป็นหน้าแรกนะฮะมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับก็จะเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มตั้งค่าบัญชีแล้วก็ยอดเงินนะครับผมสำหรับยอดเงินนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะฮะเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับ กดที่ ยอดเงินข้างบนเลยก็ได้นะครับหรือจะมากดเติมเงินทางด้านซ้ายมือก็ได้นะฮะ โดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะฮะในการเติมก็จะมีแอปธนาคารนะครับสแกน QR Code ธนาคารเลยแล้วก็แอปธนาคารแนบสลิปนะครับชื่อเพลง Power Wallet Cryptocurrency นะครับผมจะ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอามาใช้งานได้นะฮะ ทางด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะครับสำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางในการเติมเลยนะครับอย่าลืมอ่านคำแนะนำด้วยนะครับแต่ละช่องทางก็จะต่างกันไปนะครับ ผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับใส่จำนวนเงินเข้าไปแล้วก็กดเติมเงินนะครับ QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับผม เราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ เลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับแพลตฟอร์มเขาแยกกันไว้ให้เราแล้วนะฮะกดที่ TikTok ด้านบนครับ กดที่หมวดหมู่ด้านล่างนะครับหาคำว่าเพิ่มยอดวิวนะครับเพิ่มยอดวิว แล้วก็มาด้านล่างนะครับด้านบริการนะครับก็จะมีหลายเลยราคานะครับแล้วก็ความเร็วจะต่างกันเพื่อนๆก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะอ่านก่อน ผมจะเลือกเป็นอันแรกนะกันนะครับวันนี้ มาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์นะครับบน TikTok ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนช่องปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดวิวที่เพื่อนต้องการจะเพิ่มนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ บน TikTok นะครับผมผมจะเอาเป็นโพสต์แรกแล้วกันนะครับผมมีอยู่1วิวนะครับ มีอยู่1วิวนะครับถ้าเพื่อนๆเห็น <laughs> ก็เข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับแล้วก็ copy ลิงก์โพสต์นะครับ มาใส่ที่ช่องลิงก์นะครับ ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็ระยะเวลาเฉลี่ยถูกมากๆเลยนะครับ100วิวยังไม่ถึงบาทเลยนะครับ ขนาดผมใส่เป็น 1,000 วิวยังไม่ถึงบาทเลยครับเพื่อนๆถูกมากๆเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะใส่เป็น 1,000 วิวให้เพื่อนๆเห็นถึงความแตกต่างเลยกันนะครับผม เมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยครับ เมื่อเพื่อนกดสั่งซื้อแล้วนะครับ ก็จะเห็นข้อความว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผม หรือนะฮะเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะเช็คสถานะออเดอร์นะครับ เพื่อนๆก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะเว็บไซต์ก็จะโชว์ออเดอร์ที่เพื่อนๆเพิ่งกดกันขึ้นมานะครับผมทางด้านขวามือก็จะเป็น สถานะออเดอร์นะครับ ทางด้านซ้ายก็จะเป็น เลขรหัสออเดอร์นะฮะหรือนะฮะเพื่อนๆต้องการที่จะเช็คประวัติที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็กดที่ประวัติการสั่งซื้อทางด้านซ้ายมือนะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นออเดอร์ที่ผ่านมาของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับผม หรือถ้าหากเพื่อนๆพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับ เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มติดต่อแอดมินทางด้านขวามือนะครับ ก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหานะครับ การกดออเดอร์นะครับเติมเงินไม่เข้าหรือว่าออเดอร์มีความล่าช้านะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาส่งเรื่องได้นะครับ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆสามารถแนะนำให้เพื่อนของเพื่อนๆนะครับก็มาใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับผมกดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับผมคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเพื่อนใช้งานกันได้เลยนะฮะ มีค่าคอมมิชชั่นให้ด้วยนะครับ 5%นะครับ เรามาเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วเรากลับไปดูที่โพสต์กันดีกว่านะครับผมในตอนนี้นะโพสต์มียอดวิวอยู่ที่1วิวนะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดวิวขึ้นหรือยังนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับผมตอนนี้ขึ้นมาเป็น 4,000 วิวเลยนะครับเพื่อนๆตกใจกันไหมครับโอ้ผมก็ตกใจนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจกันมากนะครับทางเว็บไซต์เขาแถมให้นะครับผมใจดีมากๆเลยนะครับใส่ไปแค่ 1,000 วิวขึ้นมา 4,000 เลยนะฮะ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขอฝากเว็บไซต์ KMMTH ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแต่หากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ให้นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปจิ้มลิงก์ได้เลยนะฮะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ